สวัสดีครับนี่วันนี้เรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ การ ตกแต่งมอไซค์เราดีกว่านะครับนี่ นะครับ FEaw เป็น ตัวนี้มันเป็นกระเป๋าใส่ นะครับเป็นกล่องหลังละกันนะสำหรับ ใส่อุปกรณ์ใส่ของต่างๆท้ายมอไซค์เรานะครับนี่เขา ห่อมาโอเคเลยนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในมันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับคุ้มค่ากับเงินที่ จ่ายไปหรือเปล่า โอ้โห นี่เป็นไง ก็ ห่อหุ้มมา ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ แล้วป้าย นี่กล่อง นะครับกล่อง เป็น มี เบาะหลังมาให้ด้วยนะ ก็ตัวนี้นะครับไซส์32 ลิตรนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนว่าเปิดยังไง อ๋อมีกุญแจมาให้อย่างนี้ มีกุญแจมาให้2ดอกนะครับ ก็นี่นะครับ ความหนาผมว่าโอเคนะใช้ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นถาดรองด้านล่างนะครับ นี่มี โฟมอันนี้มาให้ด้วยส่วนอันนี้ น่าจะเป็น เดี๋ยวลองดูก่อน อะไรเนี่ย เหมือน ผ้าคาดอะไรสักอย่างน่าจะเป็นของแถมมั้ง นี่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับเป็นของแถมมาแหละแล้วก็มีไอ้สติกเกอร์ นะครับสะท้อนแสง ครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะไอ้ FEaw 32 ลิตรนะครับนี่ติดตั้งอยู่บน rack ของ NMax นะครับเป็น rack เลียนแบบศูนย์นะ มันจะใส่น็อตได้แค่2ตัวแค่นั้นนะครับ2ตัวนี้ ที่เหลือมันจะใส่ไม่ได้มันมีจริงๆมันมี4ร่องเนี่ยแต่ว่ารูมันไม่ตรงกับแหลกมันก็เลยใส่ไม่ได้ใส่ได้แค่2ตัวนะครับทีนี้ระวังนิดนึงน็อตที่เป็นของที่มาจากทางร้านนะหัวมันเป็นหกเหลี่ยมนะครับหัวขันนะ มัน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถ้าเราขันแน่นเกินไปเดี๋ยวเวลาแกะจะแกะไม่ออกนะครับเพราะว่าตัว น็อตมันจะสึกไปก็ทางที่ดีเปลี่ยนเป็นแบบที่แข็งแรงแบบนี้นะครับอันนี้ผมมีอยู่ตัวสั้นพอดีมันจะใส่บล็อกได้อันนี้ยาวใส่บล็อกไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูระบบการทำงานของกล้องนะ นี่นะครับไขกุญแจครับสำหรับล็อก ก็ปลดล็อกยกขึ้นนิดนึงนะ นี่ ก็จะสามารถเปิดได้นะครับ อันนี้ ใส่หมวกแบบ เต็มใบ เปิดคางธรรมดานะครับ ก็จะใส่ได้ อย่างนี้เลย แล้วก็จะวางแนวนอน ก็ได้ ทีนี้มาดูหมวกแบบ ปิดคางนะตัวนี้เป็น เอเวกพัด K9 นะครับ ใส่แบบตรงๆไม่ได้นะ มันจะเกยอยู่เนี่ย ต้องทะแยงลองดูทะแยงดูนะนิดนึง อย่างนี้นะผมยังไม่ได้ลองนะ ไม่ได้นะครับนี่อ๋อถ้าฝืนหน่อยก็ ไม่ work แต่ถ้าเกิดวางนอนอย่างนี้ ได้พอดีนะ นี่แล้วมันยังใส่ ไอ้นี่ได้อีก ความตั้งใจผมคือกล่องใบนี้นะครับ ใส่ได้พอดีเลย เป็นกล่อง โดรน นี่ มีโดรนอยู่นะครับก็ ที่ซื้อหลักๆมาเพื่อใส่ไอ้นี่เลยแหละเพราะว่าเวลาสะพายแล้วเนี่ยมันมาข่วนอันนี้เป็นรอยเลยนะ โอเควิธีการปิดนะครับปิดอย่างนี้กด เนี่ยยกขึ้นไปนิดนึง ให้มันดังแป๊กแล้วลงมา แล้วล็อก นะครับนี่มันจะล็อกอยู่ ล็อกนี่ไอ้ข้างล่างก็ถอดไม่ออกนะ วิธีการไอ้นี่นะยกมันขึ้นไปดันออกมานิดนึง นี่ก็จะเปิดได้ แล้ว ถ้าจะเอา ไอ้ข้างล่างออกก็ ดัน อันนี้เข้าไปก็จะยกได้ ยกออกมาก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้เขามีกันลื่นมาให้เป็นแผ่นอย่างนี้แล้วก็จุดๆเป็นยาง อีก4อัน นะ นี่ให้มันดังแป๊ก กดไม่อยู่ ไอ เบาะพิง แน่นนิ่มไหมไม่นิ่มหรอก แน่นอยู่นะครับเรื่องกันน้ำเนี่ย ถ้าเป็นน้ำด้านบนผมว่า ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันปิดลงมาแบบเนี้ย น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ ด้านข้างหลังก็น่าจะไม่ได้เข้าเหมือนกันแต่ถ้าเป็น น้ำสาดน้ำกระเซ็นจากด้านล่างแบบเวลาเราขับรถไปแล้ว มีรถมาแล้วน้ำสาดเข้าไปเนี่ยก็ ไปลุ้นเอาละกัน ตัวนี้ราคา 1,200 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ลองเข้าไปดูกัน ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า FEaw 32 ลิตรไม่รู้32หรือ31นะครับ